รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีครับ ก็ขอกราบสาธุเพื่อนๆญาติธรรมนะครับ ผมจะนำทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการสายธารแสงธรรมนะครับ ซึ่งจะออกอากาศวันพฤหัสที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ และวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลนะครับ ที่จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะครับ ผมก็จะขอนำเรียนทุกๆท่านนะครับ มายังวัดหัวกระบือบางขุนเทียนนะครับ ก็วันนี้ได้มา กราบนมัสการนะครับ ท่านด็อกเตอร์วิบูลย์พัฒนกิจเจ้าวาดวัดหัวกระบือนะครับ ก็รู้สึกวันนี้ดีใจที่จะก้าวเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะครับ แล้วก็ถือวันนี้เป็นวันมงคลเราได้มาในงานที่เริ่มเปิด งาน ตรุษจีนนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ วันนี้เรารู้สึกว่า ดีใจและยินดีนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาส นำพาทุกๆท่านนะครับ มายังวัดหัวกระบือ แล้วก็ เป็นงานเทศกาลตรุษจีนด้วย ซึ่งกำลังเปลี่ยนจากยุค แปด เข้าสู่ยุค เก้า ซึ่งเปลี่ยนมาตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นยุค เก้า เขาเรียกว่าเริ่มต้น วิถีชีวิตใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิต การประกอบสัมมาอาชีพ หรือแม้แต่สิ่งต่างๆ เพราะนั้น อยากเรียนเชิญทุกๆท่านมายังวัดหัวกระบือนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ต่อหน้าท่านเจ้าอาวาสแล้ว อยากให้ท่านเจ้าอาวาสได้เชิญชวนนะครับ หลายๆท่านมายังวัดหัวกระบือกราบนมัสการครับ
จะเจริญพรจ้ะ ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน <coughs> ที่ได้รับชมรับฟังรายการสายธารแสงธรรม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้าอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการสายธารแสงธรรมอยู่ในขณะนี้ ญาติโยมท่านสาธุชน ภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังและเห็นอยู่ขณะนี้ก็ เป็นภาพบรรยากาศของการ เปิดป้ายงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตพุทธรูป ที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดกระบือนี้หรือว่าหลวงพ่อโตองค์จำลองหน้าตักเก้านิ้วนะด้านหลังก็จะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อโต พุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่วัดหัวกระบือมา เป็นเวลาช้านานแล้วนะโยมถึงสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้ว นะญาติโยมท่านสาธุชนเมื่อได้ทราบถึง ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตแล้วก็ได้ หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเดินทางมากราบมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโต ในอุโบสถกันเป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาด แล้วก็โยม อุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือนี้ก็เปิด อุโบสถให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้มีกุศลศรัทธาหรือทราบถึง ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโต ในวัดหัวกระบือนี้ก็เดินทางมากราบนมัสการเป็นเปิดกันตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งถึง หกโมงเย็นนะ ที่ทำไมต้องเปิดถึงตีสี่ครึ่งเพราะว่าหลวงตา ได้นำพระสงฆ์องค์สมณเณร มากราบ หลวงพ่อโตแล้วก็ทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือว่าเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพ่อของเรา พระสงฆ์องค์สมณเณรที่บวชแล้วนั้น นับว่าเป็นพุทธบุตรคือเป็นบุตรของพุทธเจ้า เมื่อเราเป็นบุตรพุทธเจ้าแล้วเราก็ต้องเข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะแล้วก็ดูแลว่าอะไรที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็ต้องช่วยกันพัฒนาปรับปรุงทั้งญาติโยมท่านสาธุชนและพระสงฆ์สมณเณรนะฮะฉะนั้นวัดหัวกระบือเนี่ยโยม เมื่อได้ทราบถึงเกียรติศักดิ์หลวงพ่อโตแล้วก็เดินทางมาหลั่งไหลหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานกันมาโดยตลอดนะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ เข้าช่วงเทศกาล ตรุษจีนแล้วนะตรุษจีนปีนี้ก็ วันเริ่มกันตั้งแต่วัน จริงๆวัดหัวกระบือเริ่มกันตั้งแต่วันที่สอง กุมภาพันธ์เป็นวัน มหามงคล เราได้มารวมพลังรวมความสามัคคีกัน กวางพระเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเปิดงานประจำปีหรือเปิดป้ายงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถวัดกระบือนี้แล้วก็มาร่วมกันนะ ปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดกระบือนี้ ก็ญาติโยมท่านสาธุชนคงจะเห็นแล้วว่าเนี่ยญาติโยมท่านสาธุชนนี่วันนี้มาสีสดใส นะสบายตาพูดถึงเนี่ยตรุษจีนต้องแต่งตัวอย่างนี้นะฉะนั้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็เชื้อเชิญเจริญพร
ทางวัดที่จัดงานกี่วันครับ
วัดหัวกระบือก็จะจัดงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตตั้งแต่วันที่สองที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ก็เข้าแปดวันแล้วหกวันแล้วแล้วก็จะสุดท้ายก็วันที่สิบส สอง กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์สองวันเจริญพร
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นสิ่งอันเป็นมงคลนะครับที่ได้มีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในปีใหม่จีนแล้วก็อยากเรียนเชิญนะครับพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะครับถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปทำบุญที่ไหนก็ เรียนเชิญมาที่วัดหัวกระบือนะครับมีงานบุญที่ได้ให้เรามีทั้งมหรสพมีทั้งได้มีโอกาสได้มากราบน้อมนมัสการหลวงพ่อโตซัมปอกงด้วยซึ่งเป็นวัดอันศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาเนอะแล้วยังมี บุญให้ทำหลายๆอย่างทานก็มีไม่ว่าจะเป็นไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยซึ่ง แล้ววันนี้เราก็ยังมีโอกาสเมื่อกี้ทำบุญพระป่ากันไปนะครับคือสร้างพระอุโบสถซึ่ง ยังขาดจตุปัจจัยอีกมากมายเลยอยาก เรียนเชิญกราบเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านที่อยู่ในจิตใจฝักใฝ่อยู่ในบุญในกุศลในทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาก็อยากกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับมายังวัดหัวกระบือบางขุนเทียนนะครับได้มามีโอกาสทำบุญร่วมกันนะครับถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นำเรียนไปเมื่อกี้ว่า เราเปลี่ยนยุคแปดแล้วเข้าสู่ยุคเก้าเราจะได้เสริมบุญเสริมญาณเสริมบารมีเสริมอู่ข้าวอู่น้ำอู่สมบัติการประกอบสัมมาอาชีพด้วยและก็ยังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆในยุคเก้าเผื่อสิ่งอันเป็นมงคลแล้วจะได้เฮงๆรวยๆปังๆเนาะเกิดสิ่งอันเป็นมงคลในชีวิตกราบเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ก็หลวงตาก็ขอฝากว่าญาติโยมท่านสาธุชน ปีใหม่ของไทยผ่านพ้นมาแล้วเข้าย่างเดือนกุมภาพันธ์แล้ว นะปีใหม่เนี่ยจะมีทั้งของไทยของจีนและของ ทุกๆศาสนาจะมีปีใหม่เหมือนกันหมด แต่ว่าปีใหม่ของไทยได้เหยียบย่างมาผ่านพ้นมาเป็นเวลาได้หนึ่งเดือนแล้วและขณะนี้ก็เข้าปีใหม่ของจีนนะฮะ ปีใหม่ของจีนเนี่ยชนชาวไทยเชื้อสายจีน เมื่อถึงเทศกาลปีใหม่ของจีนก็ จะ ตั้งใจ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันด้วยการไหว้บรรพบุรุษไหว้ทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ตนเคารพนับถือหรือตระกูลของเราเคารพนับถือโยมก็จะทำการสักการะกราบไหว้บูชานี่เป็นการแสดงออก ถึงซึ่งความกตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีคือตอบแทนพระคุณของบรรพบุรุษและทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่บรรพบุรุษได้นับถือกันมาโดยตลอดดังนั้นที่วัดหัวกระบือนี้ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ยังมี งานให้ญาติโยมท่านสาธุชนได้มากราบมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตสมกง พุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถนี้และยังมีพระกริ่งวิบูลย์สุขมีองค์ทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จำนวนมากมีทั้งอะไรองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมากมายมียังมีทั้งไตฮองกงแล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมเจ้าแม่ เจ้าแม่ทับทิมนะมี มากมายหลายสิ่งหลายประการด้วยกันที่ญาติโยมท่านสาธุชนเชื้อชนชาวไทยเชื้อสายจีนมีโอกาสมากราบ ไทยฮ่องกงและไทยฮ่องกงองค์นี้ ท่านเจ้าของเดิมนั้นได้นำมาจากประเทศจีนเป็นเวลา สามสี่สิบ ปีแล้วโยมนะฟังทั้งโพธิสัตว์กวนอิมและทั้งเจ้า เจ้าแม่ทับทิมนะเจ้าแม่ทับทิม นะ ฉะนั้นชนชาวไทยเชื้อสายจีนหรือแม้แต่ชนชาวไทยเรา ก็นับถือสักการะบูชาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะไทยฮ่องกงเนี่ยโยมโบราณ ท่านสร้างสิ่งสักการะบูชาองค์เล็กๆให้โยมไว้สักการะบูชา เดี๋ยวนี้นะองค์หนึ่งราคา มูลค่าไม่ใช่น้อยนะนับเป็นพันเป็นหมื่นหมายถึงที่สักการะบูชาแต่ว่าเนี่ยไทยฮ่องกงองค์นี้ ทางศาล อ่า เขาเรียกศาลอะไร ศาลเจ้าที่ ถนนงามเจริญนะท่านก็เลิกกิจการท่านเป็นมูลนิธิด้วยนะเป็นมูลนิธิเลิกการแล้ว ก็ได้เห็นว่าวัดหัวกระบือเนี่ยมีสิ่งสักการะบูชาโดยเฉพาะหลวงพ่อโตในอุโบสถและยังมีที่สวนถวันลานบุญมีทวยเทพเทวาสิ่งที่ทั้งหลายมากมาย หลายสิ่งหลายประการด้วยกันท่านก็มีกุศลศรัทธาบอกว่าขอให้หลวงตา ช่วยรับเอา สิ่งสักการะที่โยมถวายเนี่ยมาไว้ณสถานที่นี้เพื่อให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่มีกุศลศรัทธามากราบหลวงพ่อโตแล้วจะได้มากราบ ไตฮงกงนะแล้วก็เจ้าแม่ทับทิมพระโพธิสัตว์กวนอิมและยังมี พระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ในสมัย อดีตคือพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งโยมพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนี่ยเป็นพระที่ มีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะแล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประดิษฐานตามวัดวาอารามต่างๆฉะนั้นโยมได้มีกุศลศรัทธามาถวายไว้ที่นี่ขณะนี้ก็ทางวัดได้จัด สถานประกอบสถานที่ไว้ให้โยมบูชาบริเวณ ด้านข้างอุโบสถฝั่งซ้ายมือนี้นะโยมมาแล้วก็ มาได้จะมากราบจึงสักการะบูชากันนะแล้วก็มีโอกาสก็มาร่วม สร้างอุโบสถหลังใหม่ หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาแทนอุโบสถหลังนี้โยมเล็กและคับแคบอุโบสถหลังนี้โยม สร้างมาตั้งแต่พศสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดมีเอกสารจดจานจารึกไว้ชัดเจนนะ ที่กรมการศาสนาแล้วก็ยังมีสมุดข่อยฉบับหนึ่งจดจานจารึกพศไว้ชัดเจนว่าข้าพเจ้านายบุญคำ ได้สร้าง พระไตรปิฎกพระพุทธคุณคัมภีร์หนึ่งพระอภิธรรมคัมภีร์หนึ่งพระวินัยคัมภีร์หนึ่งถวายไว้ณวัดหัวกระบือนี้เมื่อปีพศสองพันสองร้อยแปดสิบหกหลังจากสร้างวัดหัวกระบือแล้ว ห้าปีฉะนั้นวัดหัวกระบือเนี่ยเป็นวัดในประวัติศาสตร์มีความสำคัญวัดหนึ่งในแถวถิ่นย่านบ้านนี้แล้วก็เป็นวัด ที่ประชาชนคนทั้งหลาย ขณะนี้ปัจจุบันนี้รู้จักกันทั้งในกรุงเทพทั้งในต่างจังหวัดแม้ในต่างประเทศแม้ในประเทศ อ่า อ่าอิหร่านประเทศอิหร่านเนี่ยเป็น ศาสนาที่ต่างกับศาสนาพุทธ นะเพราะว่าคนละศาสนาอิหร่านนี่นับถืออิสลาม แต่ว่ามีความศรัทธาเคารพ ให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างศาสนาและศาสนาได้กราบรัตนาหลวงตา ไปประชุมประสานสัมพันธ์ เรื่องพุทธศาสนากับ อิสลามที่ประเทศอิหร่าน ห้าหก ปีมาแล้วนะได้ไปประชุมกันที่ประเทศอิหร่าน แล้วก็หลังจากนั้นแล้วโยม ตัวแทนผู้นำของอิหร่านได้มาประชุมกับหลวงตาที่อุโบสถหลังนี้นะ ช่วงแรกก็เอกอัครราชทูตหลังจากหลวงตาประชุมเสร็จจบได้เจ็ดวันเอกอัครราชทูตของอิหร่านเนี่ยขอพบหลวงตามาประสานสัมพันธ์เรื่องประสานศาสนาต่อจากนั้นอีกสามสัปดาห์คือยี่สิบเอ็ดวันทางสถานทูตขอร้องขอว่า ทางตัวแทนผู้นำของสถานทูตอิหร่านเนี่ย <coughs> ขอพบหลวงตาจะประชุมกันอีกคราวาระหนึ่งแล้วเราจะไปประชุมกันที่ประเทศพม่านะ ประเทศพม่าแล้วก็ไปศรีลังกาไปต่อจากนั้น โยม เขาไหว้พระนะอิหร่านนี่เขาไหว้พระแต่คนไทยเราบางคนนี่ ไม่ทราบ ว่าด้วยเหตุผลคนใดบางคนนี่เหยียบย่ำ พระพุทธศาสนาฉะนั้นเราที่เป็นพุทธศาสนิกชนต้อง อุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาเชิดชูพุทธศาสนาและหลักธรรมคำสั่งของพุทธองค์นั้นเป็นหลักธรรมที่ไม่ล้าสมัยเป็นอากาลิโกประพฤติเมื่อใดปฏิบัติดีเมื่อใดก็ได้ผลเมื่อนั้นแล้วเลาะต่อจากนั้นโยมผู้ผู้ประกอบภาพยนตร์ระดับแนวหน้าของประเทศอิหร่าน มาขอถ่ายทำสารคดีที่วัดหัวกระบือนี้แล้วก็มากราบหลวงพ่อโตปิดทองเหมือนกับที่โยมเห็นเราปิดทองกันเมื่อสักครู่ตัวเมื่อนี้ นะเขามาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมณวัดหัวกระบือแห่งนี้มานั่งประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาและปิดทองหลวงพ่อโตด้วยนะนี่โยม ฉะนั้นหลวงพ่อโตนี่แม้แต่ชาวเชื้อต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็ยังเคารพสักการะกราบไหว้บูชาจะย้อนไปถึงเรื่องเมื่อคราวที่หลวงตามีข่าวเรื่องรถนะเป็นข่าวโด่งดังโด่งดังเกลียวกราวมาก โยม นักข่าวของประเทศ อเมริกา นี่เขานับถือคริสตศาสนา มาทำข่าวที่นี่แล้วโยม มาขอบวชกับหลวงตาบวชที่อุโบสถหลังนี้โยม
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสองชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
หลวงตาเจ้าคะ ปัจจุบันนี้วัยรุ่นไม่ค่อยอยากจะเข้าวัด ทำอย่างไร จะทำให้วัยรุ่นเข้าวัดได้เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
เจริญพร แต่ว่าโยม ที่วัดหัวกระบือนี้ไม่ใช่วัยรุ่นนะโยมเด็กๆเล็กๆนะมากับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตาเด็กเดิมคน พูดยังไม่ชัดนะหลวงตาจะทักเขาที่นี่จะมีเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆ คุณพ่อคุณแม่พามากราบมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาเลี้ยงยากโคกระบือถ้าโยมมาแล้วจะเห็นว่าเด็กตัวเล็กๆอายุแค่หกขวบเจ็ดขวบนะ มากมายบางครั้งนี่เต็มในอุโบสถจ้างรอเข้าคิวกันนะกว่าจะเข้าอุโบสถได้เนี่ยนี่นี่ถ้าพ่อแม่ รู้จัก อบรมแนะนำสั่งสอนลูก ของท่าน ให้รู้จัก เข้าหาวัดเข้าศาสนานะ ก็เราต้องฝึกแต่เด็กแต่เล็กโบราณบอกว่าไม้อ่อนนั้นดัดง่ายไม้แก่ดัดยากถ้าเราไม่ฝึกฝนตั้งแต่เด็กแต่เล็กเนี่ยโยมพอเขาเจริญเติบโตแล้วเนี่ยบางทีบางคน ห่างเหินห่างเหินวัดวาอารามห่างเหินแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ ไปติดพวกติดเพื่อน นะเสร็จแล้วก็สร้างปัญหาให้สังคมเราจะเห็นดูได้ในปัจจุบันนิยม เด็กเดี๋ยวนี้สถาบันการศึกษาต่างๆโรงเรียนแต่ละโรงเรียนแม้แต่ไม่ใช่ มหาวิทยาลัย ต่างสถาบันการศึกษาต่างโรงเรียนกัน ถือศักดิ์ศรีของโรงเรียน เจอกันไม่ได้รบราฆ่าฟันกันนี่เพราะอะไรพ่อแม่ ปู่ย่าตายายไม่พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเข้าหาวัดศาสนาไม่อบรมสั่งสอนนะตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่ถ้าเราฝึกเขาแต่เด็กแต่เล็ก ให้รู้จักทำบุญใส่บาตรหลวงตา เป็นเด็กตั้งแต่เล็กนี่ โยมพ่อโยมหลวงตาไม่อยู่กับโยมพ่อนะอยู่กับโยมแม่โยมตาเช้ามานี่ หุงข้าวเสร็จเรียบร้อยจะตักข้าวใส่สมัยก่อนใช้ชามโคม ชามโคมหรือขันลงหินแต่ที่บ้านมีพวกเครื่องลายคามเนี่ยใส่ตักข้าวแล้วต้องเอาข้าวปากหม้อนะ ข้าวปากหม้อตักไว้ก่อนแกงก่อนจะทานตักไว้ก่อน ให้หัดใส่บาตรตั้งแต่เด็กแต่เล็ก นะนี่เพราะนั้นถ้าเราฝึกแต่เด็กแต่เล็กเนี่ยโยม เขาก็จะใกล้ชิดวัดใกล้ชิดศาสนาและจะเป็นเด็กที่มี ความเคารพนบนอบต่อผู้ใหญ่นะถ้าเราไม่ฝึกแต่เด็กแต่เล็กเนี่ยและพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างบางคนพ่อแม่อยู่ด้วยกันเนี่ย ด่าลูกด่าด่ากันเองตีกันเองให้ลูกเห็นอันนี้เป็นแบบอย่างที่เด็กเห็นและจะจำเป็นแบบอย่างฉะนั้นเราต้องถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตาม เราคุยกัน ปรับความเข้าใจกันแล้วอย่าให้เด็กได้รู้ได้เห็นถ้าเด็กเขาได้รู้ได้เห็นอ๋อพ่อแม่เป็นอย่างนี้นี่พ่อแม่เออดุด่ากันอย่างนี้สร้างปัญหาอย่างนี้หรือว่าทานเหล้าด้วยกันโยมคงเห็นใช่ไหมทานเหล้าด้วยกันพระสามีภรรยาทานเหล้าด้วยกัน พักเดียวไม่ทันอะไร ตีกันหัวล้างข้างแตกถึงกับฆ่ากันตายนี่เพราะอะไร สิ่งเสพติดที่พ่อแม่ทำให้เป็นตัวอย่างกับเยาวชนเยาวชนเขาเห็นเขาก็จำเป็นแบบอย่าง แล้วก็เราจะทาน สิ่งเสพติดหรือจะสูบบุหรี่อะไรก็ตามอย่าให้เด็กเห็นแต่เดี๋ยวนี้โยมสิ่งเสพติดพวกเหล้าบุหรี่พวกนี้เป็น พิษร้ายทำลายสังคมโดยเฉพาะ ยาบ้ายาม้ายาอีหรือว่าสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวนี้ พ่อแม่ ซื้อมาแล้วกิน ให้เด็กเห็นเด็กก็จำเป็นตัวอย่างแม้แต่ในสถาบันการศึกษา น่าเป็นห่วงโยม ครูบาอาจารย์บางครั้งก็เด็กทำผิดก็ปิดปกป้องกลัวจะเสียโรงเรียนกลัวโรงเรียนจะเสียนะนี่นี่เป็นที่น่าเป็นที่น่าเป็นห่วงนะเราต้องพยายามขจัด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้สูญไปจากสังคมฉะนั้นนะโยม ยาเสพติดเนี่ยเป็นพิษร้ายต่อสังคมแล้วพอเขาเสพแล้วโยมเป็นยังไง ฆ่าพ่อฆ่าแม่ปู่ย่าตายายฆ่าได้หมดเพราะนั้นโยมเด็กเล็กๆหนูๆน้องๆที่ไม่เข้าวัดเพราะเหตุอย่างนี้เราจะให้เด็กเข้าวัดเนี่ยต้องฝึกฝนแต่เด็กแต่เล็กเหมือนกับเด็กที่มาที่วัดกระบือ มาแล้วเนี่ย เขามาปิดทองกราบหลวงพ่อโตในอุโบสถมาเขย่าติ้วหลวงตาจะเห็นเป็นประจำเพราะว่าอะไรหลวงตาเช้ามืดทำวัดเช้ามืดเสร็จโยมจะนำลูกหลานมาบวชเนร เพื่ออะไรอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับดับชีพไปแล้วการบำเพ็ญกุศลศพเนี่ยก็ฝึกเด็กให้รู้จักมาบวชเนร เขาเรียกบรรพชาเป็นเชื้อสายหล่อกอของสมณศากยบุตรพุทธศาสนาเพื่อจะได้อะไรน้อมระลึกนึกถึง ผู้มีพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว บวชเนรแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยระลึกนึกถึงคุณงามความดีของปู่ย่าตายาย เด็กทั้งหลายเหล่านี้ก็จะไม่สร้างปัญหาให้สังคม
ท่านผู้ชมครับเราได้สาระดีๆนะครับในสิ่งที่ดีๆที่พอเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามีอะไรมากมายให้เรานั้นได้มีโอกาสสะสมเสบียงแห่งบุญนะครับถือว่า เราได้เกิดมาแล้วในพระบวรพุทธศาสนา เราได้มีโอกาสอุปถากอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สากลนะครับเราก็จะทำบุญกันไม่ว่าจะปีใหม่จีนอย่างเช่นวันตรุษจีนเราก็มีโอกาสได้ทำบุญหรือแม้กระทั่งสงกรานต์ปีใหม่ไทยพวกเราเป็นคนชาวพุทธนะครับเราอยู่ใน พระธรรมเรามีจิตวิญญาณที่ดีเราก็ มีโอกาสได้สะสมเสบียงแห่งบุญฉะนั้น อยากเชิญชวน ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีได้มีโอกาสสะสมเสบียงแห่งบุญจะมากจะน้อยไม่เป็นไรนะครับว่า เราได้เกิดมาแล้วอย่างน้อยเราไม่เสียชาติเกิดได้มีโอกาส ได้สร้างสะสมสิ่งที่ดีงาม ให้กายและจิตวิญญาณเราได้พัฒนาฝึกความเป็นมนุษย์ประเสริฐนะครับเพราะฉะนั้น เรา เป็นมนุษย์ประเสริฐแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราได้มีโอกาสเดินทั้งทางโลกเดินทั้งทางธรรม เราได้มีโอกาสไม่ว่าเราได้อยู่ในทางโลกแล้วเราได้หลังจากที่เราได้ประกอบสัมมาอาชีพ ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วนะครับและเราก็ยังทำไมเมื่อมีโอกาสในเทศกาลต่างๆอย่างเช่นวันตรุษจีนเราก็ยังมีโอกาสได้ทำบุญได้สร้างบารมีถือว่าเป็นสิ่งอันประเสริฐที่เขาเรียกว่ามนุษย์ประเสริฐนะครับก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับที่ ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี แล้วก็รายการดีๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็รายการสายธารแสงธรรมนะครับ จะออกอากาศวันที่ แปด วันพฤหัสนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ต่อออกอากาศช่วงเวลา ตีห้าถึงตีห้าครึ่งนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ขอบคุณครับ ท้ายสุดแล้วนะครับ ที่ของรายการก็วันนี้เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติ แล้วก็ได้รับฟังรับชม สิ่งที่มีสาระดีๆ แล้วก็ที่เป็นประโยชน์ได้เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ใกล้สถานที่แห่งไหน ที่เป็นบุญเป็นกุศลในช่วงเทศกาลดีๆ ก็อยากเรียนเชิญนะครับ โดยเฉพาะวัดหัวกระบือบางขุนเทียนนะครับ ก็ อยากให้หลวงตาได้ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ของรายการครับ
เจริญพร <coughs> ก็ขอฝากเสริมเพิ่มเติมนิดเรื่องเด็กที่ ไม่ค่อยเข้าวัดและสร้างปัญหาสังคมเนี่ย โยมต้องอบรมลึกนำเข้าวัดแต่เด็กแต่เล็กที่วัดหัวกระบือนี่หลวงตาจัดงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตตรุษจีนจะมอบให้ครูให้ครู หลายๆโรงเรียนมารวมตัวรวมพลังรวมความสามัคคีกันหลายๆโรงเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยโรงเรียนวัดบัวผันโรงเรียนทวีธาภิเษกโรงเรียน วัดหัวกระบือ ให้ครูนำเด็กมารวมตัวกันเด็กๆเล็กๆเนี่ยเมื่อเข้าหาวัดศาสนาแล้วก็เนี่ยให้เขามาแสดงออกด้วยการร้องเพลงด้วยการแสดงเนี่ยเด็กก็จะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกแล้วแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี่หลวงตาฝึกฝนอบรมมาตั้งแต่หลวงตามาเป็นเจ้าอาวาสวัดกระบือจัดแล้วเนี่ย ได้ปัจจัยเท่าไหร่ ก็มอบให้ คณะครูอาจารย์เป็นทุนสวัสดิการครูนะวัดหัวกระบือนิยมหลวงตาให้ทุนสวัสดิการครูมาโดยตลอดแต่ครูตอนนี้บอกว่าขอไว้เพียงแค่ห้าแสนบาท แต่ทุนนักเรียนนักศึกษาหลวงตาให้มาตลอด ได้ให้ไปแล้วเนี่ยก็จะขอเอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมในโรงเรียนนั่นเนี่ยโยมจะเห็นได้ว่าที่โยมได้รับชมรับฟังรายการนี้มีเด็กนักเรียนนักศึกษาตัวเล็กๆคุณพ่อคุณแม่พามา แสดงกล้าแสดงออกรู้จักกล้าแสดงกล้าคิดนะเนี่ยแล้วก็เป็นการ ฝึกความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย ทุกทุกโรงเรียนถ้าทำได้อย่างนี้ทุกสถาบันทำได้อย่างนี้พ่อแม่ทำได้อย่างนี้แล้วเด็กก็จะไม่สร้างปัญหาสังคมฝึกให้เขาเข้าวัดแต่เด็กแต่เล็กนะเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่หลวงตาขอฝากก็ในท้ายที่สุดรายการ สายธารแสงธรรม นะที่ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังอยู่ในในขณะนี้ก็ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโตสมบกงหลวงพ่อโตหมอยา พระกริ่งวิบูลย์สุของค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวทรัพย์สีแดงแรงฤทธิ์และองค์พญาครุฑมหาโภค มหาโภคทรัพย์และมหาลาภ และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก กล่าวพร้อม ทีมงานช่างกล้องช่างภาพช่างติดต่อและ ญาติโยมท่านสาธุชนที่มาร่วมดำเนินรายการอยู่ขณะนี้ขอกราบรัตนา <coughs> คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ ขอ ท่านทั้งหลายทีมงานทั้งหลายจงมารวมปฏิบัติเดชะพระปัจจัยขอจงแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ <coughs> ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ปีใหม่ศักราชใหม่และตรุษจีนนี้แล้วขอให้โยมทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเพลิน
สาธ
ขอเจริญพุร
อนุโมทามิ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।